วันนี้เราอยู่กันที่ฮ่องกงนะคะ พามาทานข้าวหมูแดงข้าวหน้าเป็ดนะคะ เป็ดย่างฮ่องกงเวอร์เวอร์เลยค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะ ตั้งอยู่ติดกับห้างเดอะวันจิมซาจุยค่ะ เข้ามาแล้วบรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นประมาณนี้แรกเลยอะกะว่าจะมาสั่งข้าวแบบนี้ แต่พอเปิดเมนูนะคะ ก็มีเซตสำหรับ สี่ คนด้วยค่ะทุกคนก็เลยสั่งมาเลยอ่ะสี่คนก็ สี่ คนทั้งเป็ดทั้งหมูเลยค่ะรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
มาเสิร์ฟแล้ว
เป็ดเขาเนี่ยหนังจะค่อนข้างแบบดำเกรียมน่ารับประทานมากๆหมูก็คือไม่ติดมันเลย นี่นะคะ เรามาชิมกันบอกเลยว่ามันไม่เหมือนหมูแดงของประเทศไทยเลยอะทุกคนเซญ่าไม่รู้ว่าเขาทำยังไงอะมันคือหมูมันนุ่มมันหอมมัน หวานแล้วก็แบบว่าเนื้อหนาๆนะคะ ส่วนเป็ดเนี่ยหนังกรอบมาก แล้วแบบ
มากเลยอ่ะ
อร่อยมากอะบรรยายเป็นคำพูดไม่ถูกอยากให้ทุกคนได้ลอง
แต่กระดูกอ่ะ
แต่น้ำราดของเขาเนี่ยมันก็จะออกรสชาติแบบเค็มๆหวานๆนิดนึงอะนะคะ
ร้านนั้นหรืออันนี้อร่อยกว่า
ร้านพื้นมันอ่ะ
ร้านนั้นแปลว่ามันมันไปว่ะ
ร้านไหนอร่อย
อืม
ร้านไหนอร่อยกว่า
ร้านพื้นมันมันสกปรกสกปรกอ่ะ
ร้านนู้นอร่อยกว่า
อืม
จริงเหรอ
นี่ว่าร้านนู้นอร่อยกว่า
ถ้าหมูแดงนะ
เออ ไม่หมูแดงร้านนั้นขายดีมาก
แสดงว่าชอบไม่เหมือนกัน
เขาทำหมูแดงเป็นยวงๆเลยค่ะ
มันมันหอมน้ำผึ้งอ่ะ
คือบ้านเราทั้งบ้านก็คือไปเพื่อจุดประสงค์นี้ค่ะทุกคน คือจะบอกว่าหมูแดงเขาอะมันไม่ต้องมีน้ำราดเลยอะมันเป็นน้ำที่มันหมักอยู่ในตัวมัน มันเป็นหมูอบเหมือนหมูอบน้ำผึ้งอะมันอร่อยมาก อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ จริงๆ ถ้าใครไปลองเลย เยี่ยมมาก อันนี้ก็คือเป็นวันที่เราไปซ้ำวันที่สองนะคะเซญ่าสั่งมากินคนเดียวเลยค่ะจานหนึ่ง ค่าเสียหายทั้งหมดนะคะ สี่คนก็อยู่ที่ สามร้อยสิบสอง เหรียญฮ่องกงนะคะ ลองคำนวณกันดูนะคะ ถ้าใครที่แวะไปที่จิมซาจุยก็ลองไปทานดูค่ะ